โจ้แล้วตอนนี้กำลังทำอะไร
จะเปิดหนังให้พวกมึงดู
อ๋อโอเคครับ เปิดให้พวกผมดูนะ มีหนึ่งตัว
มีเรื่องอะไรบ้างอ่า
อ่าสองตัว แล้วก็สามตัว เลือกเรื่องเดียว อ่าคุณอาจคุณมาที่นี่คุณรู้สึกยังไงบ้างห้องพี่โจ รู้
เป็นการ
รู้สึกโอเคไหมบรรยากาศโอเคไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดูสิ้นเดือนนี้เขาว่า
นะครับมันเป็นสไตล์ modern นะครับ
อ๋อเป็นสไตล์ modern แล้วก็ผสม
ใช่
คล้ายๆความเป็นมินิมอลเข้าไป
จำได้ไหมในการที่เราซื้อให้ในการได้
อ๋อตรงนี้เหรอนี่คือคือเป็นของนายของนายมาก่อน ของนายหรือว่าของเราวะที่เราซื้อเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่เป็น gift voucher วันเกิดนี่ ว้าว
อันนี้ก็เป็นเก็บพวกซีดี
อ่านี่เป็นซีดีนะครับผม นี่คือซีดีที่พี่เขาสะสมมาใช่ไหม
อ่า
โอเคครับ
พวกเอ่ออะไรวะเนี่ย ก็
ก็เป็นพวกของแห้งต่างๆที่เขาเอาไว้อ่ะ
ใช่ของแห้งต่างๆครับ ใช่ของแห้งนี่ครับ
ครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นไมโครเวฟเนาะ
ไมโครเวฟครับ
ข้างล่างเป็นอะไรครับคุณเสือลองลองเปิดดู
อ่านี่ก็จะเป็นโซนอาหารเสริมครับของพี่พี่
อ๋อโอเคครับผมขอสำหรับพี่เขาเนาะโอเค
ของพี่ชาย พี่ชายเรานะฮะ
พี่ชายเราโอเค
อ่า
ข้างล่างล่ะครับ
อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นพวกเอ่ออะไรอะ
พวกเอ่อเป็นพวกน้ำหอมแล้วก็
น้ำหอมเหรอ
พวกคอนแทคเลนส์อะไรต่างๆเปล่า
อันนี้ก็มีขนมนะครับ
ว้าวมีขนมเลยนะ โอเคครับนี่คือขนมอะไร
ขนมเหรอวะเออขนมขนม
อ๋อใช่ใช่เป็นขนมแหละ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรนะ
เออขนม แล้วก็มีพวกครีมนะครับ
โอเคครับผมโอเค
อ่าแล้วก็เป็นพวกเอ่อซอสเหรอนี่อะไรวะ อ๋อกาแฟเอสเปรสโซ่
เอาจริงเหรอ
อ่า กา อันนี้เป็นนาฬิกาที่พี่โจใช้
อ๋อเป็นพวกนาฬิกา โอ้โหเยอะมากเลย ว้าว มีกี่เรือนนะครับเนี่ยโอเค
อันนี้ก็พวก accessory ครับ
อ่า accessory ต่างๆครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่กับพี่ที่ผมรู้จักนะครับ และตอนนี้ผมจะมาบุกห้องนอนเขานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเนาะ
อ่า
การที่คุณมานั่งห้องนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอเค
คุณรู้สึกสบายไหม
โอเคสิ่ง
กับกับห้องอ่า size size ประมาณเนี้ยคุณรู้สึกโอเคไหม
อ่า โอเคเออสิ่งสิ่งแรกที่เข้ามาในห้องนี้นะครับ
สบายไหม ครับผมเป็นไงบ้าง
ก็คือแบบโอ้แบบห้องแบบมันมีกลิ่นหอมแบบเข้ามารู้สึกแบบผ่อนคลายสบายใช่บรรยากาศห้อง
โอเค ผ่อนคลายนะ ครับผมแล้วแล้วมุมมองในการจัด segment หรือว่าในการแต่งห้องของพี่เขาเนี่ยโอเคไหมคุณลองดู
ดูเอ่อสบายตานะครับ
ใบตาเนาะแบบว่าเรียบๆแต่ว่าก็ modern ใช่ไหม
ใช่ครับผม
พวกเอกสารต่างๆ
เอกสารต่างๆ
ครับผม อ่า นี่ก็เอกสารต่างๆ
ใช่
ครับผมอ่ะคุณเสือแล้วด้านข้างนี่เป็นอะไรครับเนี่ยตรงโต๊ะนี่คืออะไร
นี่ก็โต๊ะทำงานของพี่โจนะ
โต๊ะทำงานเนาะ
ใช่ โต๊ะทำงาน
ครับโอเค ก็มีต่างๆโอเคเป็นมุมแบบที่
ใช่ มุมของนู่นนี่นั่น
อะไรนะ ใช่
พี่โจนะครับ
เตรียมน้องพี่โจโอเคครับผม นี่ครับสไตล์มินิมอล ครับแล้วก็ผมมาลองนั่งในห้องนะครับผมรู้สึกว่า โอเคนะครับห้อง นั่งสบายแล้วก็
ใช่นี่ภาษาไทย
ดูดูไม่แคบจนเกินไปก็ ก็โอเคครับก็สำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการแต่งห้องแนวนี้ก็สามารถแต่งได้เลย โอเค เริ่ม
โอเคครับก็จบการรีวิวห้องพี่ชาย
ครับผม เอาไว้แบบว่ารอบหน้านะเราเราจะมา
ใช่
มาบุกบ้านพี่เขาอีกรอบนะบ้านพี่เขามีของอะไรเยอะมากเลยนะซึ่งซึ่งเป็นโรงแรมอีกอีกที่นะฮะก็จะเป็นพี่เขาเป็นเจ้าของนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้มาบุกที่นี่กัน
ใช่ ใช่ใช่เออ
ใช่ครับแล้ว อี พี ต่อไปนะครับก็จะเจอพวกผมนะก็
ใช่ครับเจอกันครับผม
โอเค โอเคครับก็ อี พี นี้นะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะก็ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะโอเค
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับผม
ตรงตรงข้างล่างนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของคุณเสือด้วยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเร็วๆนี้ครับผมเกี่ยวกับ sport massage นะครับ
สปอนมาสาดโอเคแล้วก็ติดตามโกยิมนะครับโกยิมนะฮะโอเค
ใช่ ครับ
นี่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 โอเค อี พี นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ให้มึงฟังนะอ้าวมาดูห้อง
อ่าโอเค